สวัสดีจ้าพี่น้องปองฝ่ายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวกับน้ำยายแก้วเด้อจ้า กินข้าวกับเมียงปลาทูจ้า เมียงปลาทูเด้อพี่น้อง เมียงปลาทูเด้อ กล้องมันอยู่ทางไหนเนี่ย ตากูก็เหลือกขึ้นบน ตาค่อยขึ้นเหลือกขึ้นบนพี่น้อง ค่อยใส่หมกนาวน้ำพี่น้องเมียงปลาทูจ้ะ เมียงปลาทูกับข้าวปุ้น เอาไว้ตรงไหนหมู่เจ้าจะได้เห็นด้วยเนี่ย นี่ ข้าวคั่วค่อย โอ้มันจะเฮียเลยแหละ จะให้หมู่เจ้าดูด้วยแหมพี่น้อง เอา เดี๋ยวตักข้าวคั่วก่อน ค่อยเอาข้าวคั่วมาใส่น้ำพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วมาใส่ด้วย อันนี้เป็นผลไม้ อุ้ยว่าท่านได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นพวงอยู่แต่อันขนมเส้นกับอันนี้แหละ ผลไม้ข่อยนี่แหละ กำเละกำเละหมดแล้วอ่ะ มาเด้อจ้ะ ข้าวปุ้น เมียง แล้วก็กระเทียม บักพริกสดหน่อยนึง ก็ตัก น้ำปลาแดกใส่โลด น้ำปลาแดกเด็ดพี่น้อง อร่อย ตั้งกล้องค่อยเสียบ่อย ตั้งกล้องค่อยเสียโอ้ตายละ ตั้งกล้องเอี้ยวโพด บ่ตัดเลยพี่น้องลงไปอย่างนั้นเลย ข่อยจมหยังข่อยก็บ่ตัดออกหรอกจ้ะข่อยลงไปเลย ตัดบ่เป็น คันผู้ใดตัดเป็นมาสอนในเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่หน่อยนึงนี่คั่ว โอ้ย ปิวเข้าหน้าเข้าตาเลยแม่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่ว เบิ่งดีๆกั้งมันที่ติดคอ ต้องเบิ่งมันดีๆกั้งมันที่ติดคอ เมี่ยงปลาทูโอ้ย ยกมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้หมู่เจ้าเห็นแค่นี้พอ มันจะติดคอ เอาผักซีใส่ ซีใส่หลายๆโลด ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็บักพริก บักพริกเขียว แล้วก็กระเทียม ปลาทูใส่แล้วเด้อพี่น้องแล้วก็ข้าวคั่ว นี่ แล้วก็ตักไอ้ น้ำจิ้มหรือน้ำปลาแดกเขาใส่นี่ บ่คลุกด้วยจ้ะเป็นอย่างบ่คลุกยายแก้วไม่คลุกหรอกจ้ะ ถ้าไม่อยากชอบจุ่มก็บีบน้ำมะนาวใส่มา แล้วแก้วมักตุ่ม ส้มเท่าไหร่แห้งแซ่บ แห้งจวง ต้นหอมจิ้ม ข่อยบ่แต่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยไม่ได้แต่งหน้าจ้ะลิปสติกกระทาติดแต่เมื่อคืนมาแล้ว ล้างไม่ออก มันติดทนนานจ้ะ แซ่บน้องเอ้ย บีบปลาทูใส่หน่อยนึง แล้วก็เอาขนมเส้นใส่ เอาข้าวคั่วใส่ แล้วก็ เอาน้ำ จิ้มหรือน้ำปลาแดกเฮาที่หล่นแล้วเอามาใส่ น้ำจิ้มน้ำปลาแดกนี่คือใส่พริกป่นเนี่ยพี่น้องใส่พริกป่น จ้ะ จ้ะ กระเทียมข่อยพี่น้อง กะหล่ำนี่ข่อยไปลวกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเอาไปลวกก่อนจ้ะ คันผู้ใดบ่ลวกก็ได้แต่ว่า มันลวกก็ดีพี่น้อง มันจะได้บ่เป็นไทรอยด์ซะเลย เอาปลาทูใส่อีก เอาปลาทูใส่เข้าไปอีกอย่างนี้ แล้วก็ โอ้ย <laughs> ขนมจีนใส่ ข้าวคั่วใส่ เอาตักน้ำปลาแดกใส่ให้กัน แล้วก็ห่อ เนี่ย จิ้มเลย หอมผักชี อร่อย อร่อยเลิศ อร่อยเลิศประเสริฐศรี เสียที่ น้ำมันตั้งกล้องให้ข่อยพอดีจ้ะ ข่อยจะหยับนะ นั่นพี่น้อง หยับก็ไม่ได้ ข่อยจะต้องหยับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนี่ย อย่างนี้มันก็เห็นลุ่งปู้ กินไม่แจ้งมาต้องนานเว้ย เนาะ สู้ผู้เฒ่าบ่ได้พี่น้อง สู้ผู้เฒ่าบ่ได้นี่ปลาทูเด้อจ้ะ บ่แม่นหยังเด้อปลาทูเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปโลดนี่ห่อใส่ผัก แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกสด แล้วก็ข้าวปุ้น เอา สีกออกมาเอาสีกออกมาเอา สีกออกมายืดยืดยาวๆเอา ใส่เข้าไปโลด ตักอันนี้ใส่จ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแล้วก็ ข้าวคั่วใส่เด้อพี่น้องโอ้ย อยู่เข้าตา ปิวเข้าตายายแก้วโอ้ย <laughs> คำใหญ่โพดพี่น้อง ไข่เจียวเต็มปากเต็มคำเลยไหม เลี่ยหล่น อันนี้ คันมันใหญ่โพดก็ลอกออกเลย ลอกออก เหรอ ฉีกข้าวปุ้นก่อน ข้าวปุ้นมันอยู่ไหน หอมผักชี กระเทียม พริกสด มันเผ็ดอยู่แล้วเด้อพี่น้อง แต่ยายแก้วหักใส่ ข้าวปุ้น เอาแล้วก็เอา ปลาแดกราด แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่ แล้วก็มาเนี่ย ซอยเลยมับ คำใหญ่โพด <laughs> พอกินคำใหญ่โพด เอาเนี่ยลงก่อนมันจะได้เห็นอันนั้น ไม่ได้เห็นข้าวปุ้น เหนียวห่อ เหนียวห่อเด้อกินไปเรื่อยๆจ้ะ กินกระทั่งมันอิ่ม พริก โอ้ยอันนี้พริกบักพริกไงเลย เอาปลาทูใส่อีก เอาข้าวปุ้นใส่ หอมผักชี หอมผักชีอยู่ไหนน้อหอมผักชีอยู่ไหนน้อ สวยเลยพี่น้อง กินเมียงอันปลาทูเนี่ยมันจัง มันซ่าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจะวับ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 คือพวกกินซอยจุซอยหยังเด้อพี่น้อง กินเมียงปลาทูเนี่ยมันก็ค่อยเป็นค่อยๆไปด้วยจ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ติดตามด้วยข้าวคั่ว ย้องลงไป คันผู้ใดบ่กินข้าวคั่วก็บ่เป็นหยัง คันค่อยกินเนี่ยมันคือเหมือนกินมันอรรถรสมันเหมือนลาบไหมพี่น้อง นี่ เมียงปลาทูแต่ว่าเป็นเหมือนกับลาบปลาทูไปด้วยในตัว คำใหญ่พอ ตากลับเลย โจรเนาะ โอ้โห พี่น้อง ขอไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากิน Channel เลยเด้อ ที่จะเป็นกำลังใจ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย